ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โฟกัสทีละนัด แมกกาเบรกหงอย่าพึ่งเหลิง อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของลิเวอร์พูลออกโรงชื่นชมทีมหลังเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 พร้อมนำจ่าฝูงห่าง 5 คะแนนแล้ว ดาร์วิน นูนเญซและโมฮาเหม็ดซาลาห์ยิงคนละประตูช่วยให้ทีมของอาร์เนอ สล็อตคว้าชัยเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันรวมทุกรายการ 2 ประตูที่เกิดขึ้นมาจากการสวนกลับทั้งหมดแต่แม็กอลิสเตอร์เชื่อว่าภาพรวมของเกมลิเวอร์พูลเล่นได้ดีกว่าและแฮปปี้ที่เก็บ 3 แต้มสำคัญได้ชัยชนะครั้งสำคัญเหนือทีมที่ดีมากๆเรายิง 2 ประตูจากเกมโต้กลับแต่โดยรวมแล้วทีมก็เล่นได้ดีมากเราพอใจกับเกมนี้เรารู้ว่าเป็นจ่าฝูงของลีกแต่ก็ยังมีอีกหลายทีมเพราะงั้นต้องมองไปทีละขั้นแม็กอลิสเตอร์กล่าวกับ TNT Sport ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพลิกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ในวันเดียวกันซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลด้วย ผมรู้เราก็ดูเกมนี้อยู่เหมือนกันผมดีใจกับไบรตันนะผมมีความรู้สึกพิเศษต่อพวกเขาผมรู้สึกปลาบปลื้มมากตอนนี้พวกเขาเอาชนะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกได้แต่เราก็ไม่ได้คิดถึงทีมอื่นนัก ถ้าเราเป็นจ่าฝูงของลีกโดยมีคะแนนนำ5แต้มนั่นก็หมายความอะไรบางอย่างแต่เราต้องพัฒนาไปทีละขั้นถ้าคุณถามผมก่อนเริ่มฤดูกาลผมจะไม่บอกว่าเราเป็นตัวเต็งแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นนะ ซาลาห์ยิงได้อีกแล้วและทำไปแล้ว8ประตูในลีกทาบรองดาวซันโวร่วมตามหลังเออร์ลิงฮาแลนด์อยู่4ลูกซาลาห์ยอดเยี่ยมมากและสำคัญต่อทีมมากเขาคือตำนานของที่นี่ดีใจกับเขาด้วยจริงๆและเมื่อคุณมีเขาคุณก็รู้ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีและฝากสถิติมากมายแม็กอลิสเตอร์กล่าวเสริม TNT Sport รายงานว่าอาร์เนอร์กับอาการบาดเจ็บของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนมันยากที่บอกว่ามันอยู่ในระดับแค่ไหนแต่มันจริงจังเสมอหากนักเตะออกจากทีมในครึ่งแรกเขาไม่ได้ขอให้ออกไปเพราะเหนื่อยแต่เขาต้องออกจากสนามไปเพราะเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กล้ามเนื้อมันไม่ใช่สัญญาณที่ดีแต่มันยากเสมอเพราะเขามีความสำคัญต่อทีมมากและตอนนี้มันก็ยากจะบอกว่ามันคืออาการบาดเจ็บอะไรเพราะเรามารอดูกันหลังจากที่เขาได้รับการสแกนแล้วและผมจะแปลกใจมากถ้าเขาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในสัปดาห์นี้แต่ผมหวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมากและกลับมาโดยเร็วที่สุด สคอก้าไรฟ์รายงานสถิติโมฮาเหม็ดซาลาห์ปะทะแอสตันวิลล่า 90 นาทีบวกในสนามผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง 19 ครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 6 ครั้งชนะการดวลบอล 3 ครั้งแย่งบอลคืนมาได้ 3 ครั้งสร้างโอกาส 2 ครั้งชนะแท็กเกิล 2 ครั้งเรียกฟาวล์ 2 ครั้งโอกาสยิง 3 ครั้ง 1 ประตู 1 แอสซิสต์ ณตอนนี้โมซาลาห์ทำไปแล้ว10 ประตูและ 10 แอสซิสต์จาก 17 เกมให้กับลิเวอร์พูลทุกรายการในฤดูกาลนี้ และนั่นถือเป็นสถิติที่เร็วที่สุดที่ผู้เล่นคนใดก็ตาม สามารถบรรลุตัวเลข 2 เท่าทั้งในด้านประตูและแอสซิสต์ให้กับหงส์แดงใน 40 ฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เนอร์เคยบอกแล้วว่าเขาโชคดีมากจริงๆที่มีผู้เล่นอย่างโมซาลาห์เพราะเขาไม่ใช่แค่ตำนานแต่ยังเป็นผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้อีกด้วยเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ซาลาห์แสดงให้เห็นว่าเขาคือผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนเกมและสร้างความแตกต่างของเกมได้อีกครั้ง เบนบอสแซกรายงานสถิติอิบราฮิมาโกนาเต้ปะทะแอสตันวิลล่า 90 นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล 85 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 68-73 ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล 93% ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง 6 ครั้ง ชนะการดวลบอล 5-5 ครั้ง 100% ชนะการดวลบนพื้น 3-3 ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 2-2 ครั้ง เคลียร์บอล 4 ครั้ง อัตราความสำเร็จในการเข้าแท็กเกิลชนะ 100% สกัด 2 ครั้งแย่งบอลคืนมา 2 ครั้งถ้าจะบอกว่าในยุคของเจอร์เก้นคล็อปในอดีตที่ผ่านมาแตกต่างกับยุคของอาร์เนอร์ในเวลานี้มีอะไรบ้าง เชื่อว่าอีบูโกนาเต้คือปัจจัยสำคัญที่แตกต่างอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากจริงๆ ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์เขาทำให้โกนาเต้สามารถลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอและออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมสำคัญได้ทั้งหมด เขารักษาสภาพร่างกายของกองหลังคนนี้ให้แข็งแกร่งได้ และนั่นคือหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์ในเวลานี้ถึงตรงนี้กล้าพูดเลยว่าโกนาเต้คือหนึ่งในกองหลังระดับแถวหน้าของโลกแน่ๆและเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดใน top five ของพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนครับ ลิเวอร์พูลชนะจากจังหวะเชี่ยวชาญวิลล่าบรรลัยเพราะทีเด็ดตัวเองขอขอบคุณบทความจากบอบู ประกาศนอกจากจะนำเป็นจ่าฝูงลิเวอร์พูลยังทิ้งห่างคู่ขับเคี่ยวอันตรายอย่างแมนซิตี้เป็น 5 แต้มแล้วหลังเปิดบ้านเชือดแอสตันวิลล่า 2-0 ต่อไปคือสิ่งที่อยากจะบอกหลังลิเวอร์พูลอัดวิลล่า 1. ก่อนเกมสถานการณ์ดูจะเป็นใจเมื่อทีมเรือใบไม่สามารถแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเหตุเพราะอับปางที่บ้านของไบรตันขวัญและกำลังใจจึงมาแบบเต็มๆ 2. ทีมเยือนเตรียมตัวและวางแผนมาดีนะครับแต่มีอันต้องบรรลัยเพราะทีเด็ดของตัวเองอย่างลูกเตะมุมนี่แหละคือแอสตันวิลล่าและฤดูกาลนี้ทำประตูจากลูกเตะมุมได้บ่อยครั้งพวกเขาเลยเอามันมาเล่นงานเจ้าของสนามแอนฟิลด์ทว่าตัวเองกลับต้องมาเสียประตูจากลูกเตะมุมครั้งแรกและถูกสวนกลับซะอย่างนั้น 3. เมื่อได้ลูกเตะมุมแอสตันวิลล่าโหลดผู้เล่นเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษมากมายถึง 7 คนโดยมีตัวป้องกันอยู่วงนอกเพียงแค่ 2 คนแถมดันขึ้นมายืนสูงในระยะประมาณ 25 หลาอีกต่างหากไม่ได้คุมเชิงอยู่ตรงครึ่งสนามเมื่อดันเตะไม่ดีเตะไม่ขึ้นแล้วถูกย้อนสอนกลับอย่างฉับพลันพลางเปิดพื้นที่ให้โมซาลาห์แถวบ้านเรียกน้ำบานครับลิเวอร์พูลได้ประตูจากลูกลักษณะนี้บ่อยหรืออาจบอกได้ว่าเชี่ยวชาญเลยแหละ 4. พลพรรคหงแดงจากการทำงานของอาร์เนอร์ สล็อตให้ความสำคัญกับการเล่นเกมรับอย่างรัดกุม เฉพาะอย่างยิ่งหลังขึ้นนำคู่ต่อสู้ด้วยคู่เซตแบ็กที่เหนียวแน่นไม่พลาดง่ายๆบวกกับมิดฟิลด์ตัวรับที่แข็งแกร่งแถมนายทวารกินกาวตราช้างก่อนลงเฝ้าเสาส่งผลให้เสียประตูยากถึงยากชิบหายนอกจากเกมรับจะแน่นหนึบยังมีเกมโต้กลับเป็นทีเด็ดสามารถเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกแล้วกระซวกตะข่ายได้อย่างเป็นสม่ำ คู่แข่งพลาดเมื่อไหร่เป็นโดนลงโทษ 5. จากโอกาสหนึ่งๆที่รับดาร์วิน นูนเญซควรจะกระหน่ำได้มากกว่า1ดอกนะครับแต่ในเมื่อลิเวอร์พูลเป็นผู้ชนะพวกพี่ๆคงไม่ยี่หระอะไรมากมาย ขณะที่บังโมคือโคตรคนโคตรอันตรายถ้าจะหยุดลิเวอร์พูลก็ต้องหยุดซาลาห์เพราะตลอดทั้งเกมหากแผงฤทธิ์ได้แค่ 2-3 ช็อตมันสามารถตัดสินเกมได้เลย bonus track เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลก็จริงแต่สิ่งที่เห็นคือแมนซิตี้ไม่เหมือนเดิมส่วนคืนนี้ต่อให้อาร์เซนอลบุกทุบเชลซีถึงถิ่นก็จะยังตามหลังจ่าฝูงถึง7แต้มว่าแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ได้เลย อูไนโอด VAR เมินจุดโทษตอเรสโดนดึง อูไน เอเมรีเชื่อว่าแอสตันวิลล่าควรได้จุดโทษในจังหวะที่เปาตอเรสโดนดึงจนล้มลงในเขตโทษ อย่างไรก็ตามจังหวะเซตพีซลุ้นประตูของสิงห์ผงาดในนาทีที่ 57 ดูเหมือนว่าคอเนอร์แบรดลีย์ดึงเสื้อของเปาตอเรสจนล้มลงในเขตโทษ กระนั้นทั้งเดวิดคูดผู้ตัดสินในสนามและพอเทียนี่ผู้ตัดสิน VAR ต่างเห็นพ้องว่าไม่เป็นการฟาวล์ก่อนหน้านั้นก็มีจังหวะที่วิลล่าถูกปฏิเสธจุดโทษเช่นกัน เมื่อโอลิวัตกินปะทะกับอิบราฮิมาโกนาเต้ผมดูแต่จังหวะของเปาตอเรสเท่านั้นสำหรับผมแล้ว VAR ควรให้จุดโทษนะ เพราะเขาดึงเสื้อเปาตอเรสอย่างชัดเจน เอเมรี่กล่าวกับ BBC Match of the Day ผมรู้ว่าในยุโรปนี่คือจุดโทษแต่ที่นี่ในอังกฤษ พวกเขาต้องการใช้ VAR ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ได้ แต่ในสถานการณ์นี้มันชัดเจนมาก ผมเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินเสมอและยอมรับมัน แต่สำหรับผมแล้วเมื่อได้ย้อนไปดูพร้อมด้วย VAR แล้วมันชัดเจนว่าเป็นจุดโทษ แน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากในเกม เพราะถ้าเรามีโอกาสได้ยิงจุดโทษ เกมก็คงจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ผมยอมรับผลการแข่งขันและการตัดสินของผู้ตัดสิน ผมไม่เห็นด้วยและเมื่อพิจารณาจากนักเตะผมมั่นใจว่าเราจะหาทางกลับมาได้ในฤดูกาลนี้ พีทโอรุกและฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เตรียมที่จะทำการจรดประกาศสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานระบุว่าตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะเกือบที่จะเสร็จสิ้นกันแล้ว เรื่องค่าเหนื่อยนั้นเป็นที่ยอมรับและตกลงกันได้แล้ว แต่ในเรื่องระยะสัญญาในข้อตกลงใหม่ของกองหลังกัปตันทีมวัย 33 ปีรายนี้นั้น ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลมองว่าเป็นปัญหาใหญ่พวกเขาเชื่อว่าจะสามารถหาทางแก้ไขได้ และฟาน ไดจ์คก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาในช่วงเดือนมกราคม ก็ถ้าถึงเดือนมกราคมแล้วยังไม่มีความคืบหน้าอะไรไม่ใช่แค่กัปตัน แต่ทั้งกับเทรนต์และซาลาห์นี่ทำใจรอได้เลยว่าจะออกจากทีมหลังสิ้นสุดสัญญาในฤดูกาลนี้นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถือเป็นเป้าหมายระดับสูงสุดในการเสริมทัพของเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์หน้าเรอัลมาดริดได้ทำการล็อกเป้าหมายในการเสริมทัพที่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งและเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกเขาแล้ว และนั่นก็คือ การพยายามคว้าตัวอเล็กซานเดอร์โนในตลาดซื้อขายหน้าร้อนครั้งหน้า หลังจากที่เขาจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นต์อีกด้วย อย่างที่สื่ออังกฤษที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือบอกว่าถ้ามกราคมนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องสัญญาของเทรนต์กับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสสูงที่เขาจะออกจากทีมหลังหมดสัญญาในซัมเมอร์นะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ